ตั้งแต่ก้าวเดินเข้ามาในการอบรมวันแรก คิดว่ามีแต่ เป็นวิชาการที่น่าเบื่อ ในความในใจเลยนะคะคิดว่าคงน่าเบื่อแต่พอได้ รับการอบรมจากท่านวิทยากรแต่ละท่านมันจะเป็นแบบ มีชีวิตชีวา มีคนละรสชาติก็คือเหมือนกับคนเนี้ยยื่นให้ในด้านนี้แต่ว่ากลับมีแต่ รอยยิ้มความสนุกสนาน แล้วก็ การป้อนข้อมูลที่เรายังไม่รู้แต่ได้กลับมาในเรื่องของเป็นเกมของผ่านสื่อผ่านอะไรหลายๆด้านค่ะโดยตรงโดยที่เราที่อ๋ออย่างนี้เราสามารถใช้ได้ด้วย ได้รับความรู้มากขึ้นแล้วก็จะนำไปใช้ ที่ศูนย์แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เราไม่รู้ แล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราทำในณขณะที่หลังจากก่อนมาอบรม คิดว่าตรงนั้นดีแต่กับบางทีต้องกลับเอาไปปรับเปลี่ยนใช้อะค่ะ ขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านแล้วก็ผู้จัดโครงการทุกคนค่ะที่นำสิ่งดีๆแล้วก็ความสนุกสนานรอยยิ้มแล้วก็การละลายพฤติกรรมของครูศูนย์หลายๆอย่างมารวมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะไม่ได้เจอกันนานมากแล้วค่ะ
แล้ว พอได้มาเข้ารับการอบรมที่
ขอบคุณ
มีขั้นตอน ในการอบรม ในการนำไปใช้สู่เด็กนักเรียน เราก็ ทำให้หนึ่งแหละได้กับตัวเองมากขึ้นมีการคิดบวก มากขึ้น แล้วก็ การนำไปสู่เด็กบางครั้งมันก็มีเด็กหลายครอบครัวที่เป็นปัญหากับอารมณ์ของครูบ้าง ในส่วนนี้ก็ทำให้เราเป็นคน อารมณ์เย็นขึ้นจะจัดการกับตัวเองกับอารมณ์ตัวเองให้รับฟัง คนรอบข้างแม้กระทั่งเพื่อนครูด้วยกันแล้วก็เด็กนักเรียนมากขึ้นให้รับทราบปัญหาแล้วก็เติมเต็มในส่วนที่เขาขาดแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการให้เขาดียิ่งขึ้นก็ขอบคุณมากสำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่ควรจะ ทำต่อไปอีก ทุกๆปี
คือรอบแรกที่เราได้สรุปบทเรียนกันรอบล่าสุดเนาะก็ยังไม่เห็นอาจารย์ ตุ้ย นะคะไอ้ช่วงนั้นที่เราก็คือได้ถ่ายทอดประมาณว่า คือตอนแรกที่ได้ยินโครงการนี้มาใหม่ๆด้วยที่งานเยอะอยู่แล้วและดิฉันก็คืออยู่ศูนย์เล็กมีครู2 คน และซึ่งอยู่ในชุมชนที่ค่อนข้าง อบอุ่นค่ะชุมชนที่อบอุ่นที่เราปฏิบัติงานอยู่โกนันเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นชุมชนที่ค่อนข้าง มีปัญหาเรื่อง ยาเสพติด พอสมควรนะคะแต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุมดูแลตรงนั้นได้ ตอนแรกยอมรับเลยว่าโครงการนี้ยังไม่เข้าใจดี มีแต่ว่าอะไรไม่รู้เยอะแยะงานเยอะแยะไปหมดก็คืออยากปฏิเสธไปเลย แต่พอได้ มาสัมผัสได้มาเรียนรู้เบื้องต้น ก็เป็นโครงการที่ดีมาก เพราะเป็นโครงการที่ใกล้ตัวเองใกล้ตัวเรา ตอนแรกมองว่ามันไกลแต่พอได้มาสัมผัสมาเรียนรู้มาศึกษาก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากที่สุด ซึ่ง ครู ที่อยู่กับเด็กอะค่ะเป็นครอบครัวที่สองของเด็กเราควรที่จะมีความรู้ ด้านนี้ ด้วย นอกจาก แผนการเรียนการสอนเราที่มีอยู่แล้วเราต้องเอาเรื่องนี้เข้ามา มันเป็นเรื่องธรรมดามันไม่ใช่เรื่องที่ พิเศษอะไรมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องมาปลูกฝัง สิ่งนี้ให้เด็กตั้งแต่เริ่มเด็กปฐมวัยค่ะ ซึ่งอยากให้มีโครงการนี้ต่อเนื่องตลอดไปเลย ซึ่งจะบรรจุในแผนไว้ตลอด คิดว่า มันเป็นโครงการที่ดี ที่สุด ค่ะขอบคุณค่ะ